อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกับอีกสุดยอดเกมดังนะครับที่ใครหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับกับเกมที่มีชื่อเกมว่าเกม Black นะครับโดยเกม Black เนี่ยเป็นเกมบน PS2 นะครับถูกวางจำหน่ายในปี 2006 บริษัทที่ผลิตก็คือบริษัท EA Electronic Arts นั่นเองนะครับจุดเด่นของเกม Black เนี่ยมันเป็นเกมแนว First Person ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนหลายคนสามารถเอามาเล่นบน PC ได้ผ่านการโหลด emulator มาเล่นนั่นเองนะครับ และต้องบอกว่าสาเหตุที่ผมตัดสินใจรีวิวเกมนี้เนี่ยก็เพราะว่าหลายสื่อฝรั่งนะครับเอาเกมนี้มาเล่นกันในปี 2024 นะครับก็ต้องบอกเลยว่าหลายคนก็ยังวิจารณ์ว่ามันคือสุดยอดเกมในตำนานนะครับเรียกได้ว่าในปี 2006 เนี่ยมันคือ Call of Duty เวอร์ชัน PS2 ก็ว่าได้นะครับหลายคนตั้งฉายาให้มันอย่างนั้น ซึ่งก็โอเคนะครับในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะได้รับบทเป็นทหารนายหนึ่งที่กำลังโดนสืบสวนนะครับโดย CIA นะครับว่าเราเนี่ยไปเกี่ยวพันกับเหตุการณ์ที่ไล่ยิงชาวบ้าน หรือเหตุการณ์กราดยิงกันได้ยังไงนะครับซึ่งผู้เล่นก็จะต้องเล่นให้จบจนถึงจะเข้าใจถึงเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับ สิ่งที่ผมชอบก็คือมันมีฉาก cutscene ที่ให้อารมณ์เหมือนเราดูหนังฮอลลีวูดเลยทีเดียว ต้องบอกว่าเวลากำกับฉากแต่ละฉากเนี่ยผมบอกตรงได้เลยว่าทีมงานเกม Black เนี่ยเขาทำออกมาได้สื่อถึงอารมณ์ได้เป็นอย่างดี ในส่วนของระบบการเล่นนะครับก็บอกไปแล้วว่ามันคือเกม FPS นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าในยุค PS2 เนี่ยเกมนี้คือตำนานนะครับซึ่งเอามาเล่นบน PC ได้ผ่านการโหลด emulator นะครับจุดเด่นก็คือเราสามารถยิงสภาพแวดล้อมต่างๆในเกมได้ เช่นยิงประตูยิงหน้าต่างนะครับมันทำให้เราเนี่ยได้สังเกตได้เลยว่าเกมเก่าเนี่ยเขาทำรายละเอียดมาดีกว่าเกมใน 2024 จริงๆนะครับ เรียกได้ว่าใครหลายคนที่เคยเล่นเกม Black ในสมัยนั้นในสมัย PS2 เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเกมที่เอามาเล่นซ้ำได้ไม่เบื่อนะครับเพราะตัวเกมเนี่ยมีการเล่าเรื่องที่กระชับและฉับไวนะครับซึ่งก็น่าเสียดายจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเกม Black เนี่ยมันเหมาะกับจะเล่นบนคอมมากกว่า เพราะว่าการเล่นโดยใช้จอยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ควบคุมได้ไม่สนุกเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเล่นโดยใช้เมาส์เนี่ยจะเป็นอะไรที่มันมากๆเลยทีเดียว โดยในด่านแรกนะครับเราจะได้ใช้ปืนโปรดของผมเลยก็คือปืน AK นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเปิดมาเนี่ยเราก็จะได้ยิงกระหน่ำกลางสงครามกลางเมืองเลยทีเดียว มันเป็นเกมที่อย่างที่ผมบอกนะครับมีการเล่าเรื่องที่ฉับไวไม่ยืดเยื้อนะครับรวมไปถึงเอฟเฟกต์แสงสีเสียงและงานภาพเนี่ยเอามาเล่นในปี 2024 เนี่ยก็ยังดูสวยงามนะครับและเกม Black เนี่ยได้รับรางวัลเกมยิงยอดเยี่ยมรู้สึกจะเป็นรางวัล VGX ถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมการันตีคุณภาพทั้งเนื้อเรื่อง ในส่วนของเกม Black เนี่ยผมบอกตรงๆว่ามันเหมาะกับคนวัยทำงานอย่างเรามากๆ เช่น ถ้าใครหลายคนที่เลิกจากงานใช่ไหมครับ ไม่อยากจะเล่นเกมแนวแก้ปริศนาปวดหัวอย่างเงี้ย มาเล่นเกม Black ได้เลย เพราะว่าคุณเนี่ยก็จะทำหน้าที่แค่บู๊ยิง แต่ในขณะที่คุณบู๊และยิงเนี่ย คุณจะได้เจอฉากแอคชั่นมันๆหลายฉากเลย เช่นยกตัวอย่างภารกิจที่เราต้องบุกพิพิธภัณฑ์นะครับ จะเห็นได้เลยว่าตัวเกมเนี่ยจะให้คุณเนี่ยได้ยิงบู๊แหลกแหลกลานเลยทีเดียว ที่สำคัญเนี่ยเราสามารถปรับโหมดในการยิงปืนได้ไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 นัด 1 นัดนะครับ ในส่วนของฉากยิงกันในอาคารเนี่ยเกมนี้ก็ทำออกมาได้ดีนะครับ และเวลาเรายิงโดนศัตรูเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นเร้าใจได้เป็นอย่างดี ก็ยังไงก็อย่าลืมไปหาเล่นนะครับกับ Black นะครับเล่นบน emulator บน PS2 ในคอมได้นะครับ